สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้กินอย่างสมเกียรตินะครับ อยู่ที่แถวจตุโชคครับ แถวเนี้ยเขาบอกมีร้านอาหารอีสานแซ่บชื่อร้าน ร้านเลื่องลาวลอลิงหมดเลยเนี่ยร้านเลื่องลาวเขาเป็นตำนานของร้านอาหารอีสานเลยนะครับ ผมเนี่ยแอบเข้าไปดูมาแล้วเขาเป็นเรื่องราวที่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยเป็นคนอีสานเป็นคนหนองบัวลำพูเขาพยายามที่จะ อนุรักษ์อาหารอีสานแท้ๆไว้นะ 80% เลย ส่วนอีก 20% ก็เป็นอาหารภาคกลาง กินได้สบายมาก แล้วร้านนี้ไม่ช้อยนางรำการันตีความอร่อยครับปลาร้าเขาเนื้อปลาแดกบ้านเฮ้าเนี่ยนะครับขอวาวอีสานเนี่ยเถอะปลาแดกเนี่ยเพิ่งใช้ช็อกโกแลตน้ำเป็นปลาแดกช็อกโกแลตหรือปลาร้าช็อกโกแลตตำกับบักฮุงมีทั้งตำหลวงพระบางมีทั้งโอ้สารพัดตำหลายโหลดนะครับ เราไปกินกันครับวันนี้กินแห้เลยอร่อยกันเลยทีเดียว กับร้านเลื่องลาวตามผมไปเลยครับ โอ้เข้าไปในร้านแล้วน่านั่งมากเลยนะครับบรรยากาศดีดีมีทั้ง outdoor มีทั้ง indoor มีดอทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความสุขมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เราเจอคนจังหวัดเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่เกียรตินะครับ กินอย่างสมเกียรติวันนี้กินเต็มที่เลย เพราะว่าเป็นคนหนองบัวลำพูเหมือนกันคุณพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพิมพ์สวัสดีครับ แต่ต้องบอกว่าคุณพิมพ์เนี่ย บอกอีสานบ่ได้แต่ว่าเพิ่นน่ะ เกิดไม่ได้เกิดอีสานเนาะ
บอจ๋า
คุณแม่เป็นคนอีสานเป็นคนหนองบัวลำพูคุณพ่อเป็นคนนครนายกพูดได้ไหม
<laughs> คุณแม่เป็นคนอีสานค่ะ ค่ะ นครนายกก็พูดกลาง
พูดได้ไหม
<laughs> พูดไม่ได้คุณพ่อก็พูดเป็นคือเป็นลูกครึ่งอะค่ะลูกผสม
ได้สาวหนองบัวลำพ
ใชู่ใช
แล้วก็ออกลูกมาแหละแล้วก็
่ ใช่ ก็ออกลูกมาเป็นตัวอยู่ตัวหนึงที่สนาม
เป็นตัวอยู่นะ <laughs> ออกลูกมาตัวเป็นสนามเป้า พี่พิมพ์จะอย่างนี้
<laughs>
ผมเข้ามาในร้านเนี่ยผมว่าร้านน่ะสวยน่านั่งแล้วก็บรรยากาศดีมีทั้ง
ค่ะ
indoor outdoor ตอนคืนมีดนตรีฮะ
มีดนตรีสดค่ะ
เหรอนโยบายแหมพูดอย่างรัฐบาลนะนโยบาย
<laughs>
คอนเซปต์ร้านเนี้ย รักษาไว้ซึ่งอาหารอีสานดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเมื่อก่อนในตอนจุดเริ่มต้นก่อนจะมาเปิดร้านอ่ะเราทานอาหารอีสานในกรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่กลับบ้านอุดรกลับบ้านหนองบัวเมื่อไหร่ม่วนนะคะกินแบบ
ก็คือคุณแม่ทำให้กินแต่เด็ก
ใช่ใช่แล้วก็ติดรสนั้น
คุณแม่คุณป้าอะไรพวกเนี้ย
ใช่อย่างมาเจอบางทีแกงอ่อมเป็นอย่างงั้นส้มตำเป็นอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้เราอยากกินรสชาติที่เราเคยกิน
เอามาภาษาอีสานเป็นว่ามันบ่คือกินแล้วมันบ่แซ่บมันบ่ถูกปาก
อ่าประมาณนั้น อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่
เข้าปากเข้าอยู่เคี้ยวเคี้ยวอยู่แต่มันบ่เถิกมันบ่เถิกปากอ่ะ
เออ <laughs> มันบ่ถือปากจ้ะ
ก็เลยเฮ็ดร้านเองเลยเลยทำร้านเองเลย
จ้ะใช่ ใช่ค่ะ
ตัดสินใจกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้เปิดมา5 ปีแล้วค่ะ
แต่ก่อนไม่ได้ทำร้านอาหาร
เมื่อก่อนไม่ทำร้านอาหารเมื่อก่อนทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะซื้อบ้านซื้อที่มาปลูกบ้านขาย
โอ้โหเศรษฐี
ไม่ใช่เศรษฐีค่ะพอดีว่าออกมาพอดี
ไม่ใช่แล้ว ทำไมถึงคิดมาทำอาหารอีสานล่ะ
ชอบทำกับข้าวค่ะมักม่วนมักทำ
แต่ว่าที่ร้านนี้นะครับไม่ได้มีอาหารอีสานอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มีอาหารภาคกลางด้วยผสมผสานอาหารอีสานอาจจะสักประมาณ
ใช่
70% เลยบอก
ใช่ใช่ได้ประมาณนั้นค่ะ
แล้วก็อาหารอื่นๆพวกปลากระพงพวกผัดสามเหม็นพวกอะไรก็เป็นอาหารภาคกลางอีก 3-40% เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าคุณย่าเองที่อยู่นครนายกอะค่ะทุกเสาร์อาทิตย์เราจะไปเขาจะสอนเราทำกับข้าวทำแกงทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็เลือกมาเฉพาะอันที่เราคิดว่าโอ้เจ๋ง
อ๋อ อย่างนี้ได้เปรียบอ่ะได้เปรียบคุณย่าก็ภาคกลางคุณยายก็อีสานเอามา mix รวมกันเพราะฉะนั้นร้านเนี้ย อีสานก็อีสานอีสานเลยนะคุณผู้ฟังแต่ว่าคุณผู้ชมแต่ว่าสามารถที่จะทำให้อาหารอีสานเนี่ยมีรสชาติที่คนกินแล้วชอบ
อ่าใช่
เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าพี่พิมพ์ว่าเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากทางนี้ก่อนดีกว่าอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นแกงอ่อมหมู butternut ค่ะ
ก็คือ
เราเปลี่ยนจากฟักทองบักอึนะจ๊ะ
แมน
เป็น butternut ฟักทองฝรั่งค่ะใช่เขาจะหวานเขาจะหอมนวลของเขาค่ะ
butternut คือฟักทองฝรั่ง ดูสิ โอ้ยเป็นตาแซ่บแล้วอันนี้
อันนั้นเป็นแกงเห็ดรวมค่ะ
กี่อย่างเขาบอก
อีสานอีสานค่ะ
แมน ลูกน้องบอกว่า8อย่างเจ้8 อย่างอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้ว่าอีสานทั้งหมดนะครับเพราะพี่พิมพ์เขาเกิดกรุงเทพ
พี่สมเกียรติว่าอีสานได้จ้ะ
มันเป็นอย่างเดียวคนฟังกับบู เอาเป็นว่าว่าอีสานเดี๋ยวต้องขึ้นซับไตเติล
<laughs>
อ่ะอันนี้เป็นเห็ด8อย่างโอ้ทำไมเยอะอ่ะ
แปดอย่างเลยค่ะ ก็เขาบอกว่ากินเห็ดแล้วดีค่ะต้านอนุมูลอิสระนู่นนี่นั่นล้างสารพิษแล้วก็ใส่เลยค่ะใส่ให้เต็มเต็ม
แมนใช่ 8 อย่างหาได้ทุกวัน
หาได้ทุกวันจ้ะ
โอเคนะฮะด้านนี้แหละครับ
อันนี้เป็นหมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ
โอ้โห
อันหน่อไม้จากบ้านเลยค่ะ
ภูพาน
ใช
หน่อไม้จากภูพานถ้าไม่มีจากภูพานนางไม่ทำ
่ ไม่ขาย
นางไม่ขายหมูตลาดทั่วไปนางไม่ซื้อต้อ่งเป็นหน่อไม้จากภูพานที่ส่งมาจากหนองบัวลำพู
ใช่ ใช ค่ะหน่อไม้ไฮโซขึ้นรถตู้มาด้วย
ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะแต่ตอนนี้หน้านี้ยังเป็นหน้าหน่อไม้อยู่
เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่าทางบ้าน
มีตลอดปีละ
เขาหาตุนไว้ให้เราตลอดปีแล้วค่ะเพราะเขารู้ใช
พอเขารู้ว่าเราขายดีโอ้หมกหน่อไม้เนี่ยเป็นอาหารโปรดของผมหมกหน่อไม้หมูสามชั้น
่
นะจริงๆมันจะมีหมกหน่อไม้หมูสามชั้นหมกหน่อไม้ไก่มันมีหลากหลายแต่เรามีทุกอย่างไหม
อ่า ใช่ ไม่มีค่ะเอาหมกหน่อไม้หมูสามชั้นเลือกขึ้นมาอ่า
อันนี้คือพระเอก หมกหน่อไม้เนี่ยครับหมกหน่อไม้เนี่ยต้องกินหมกหน่อไม้หมูสามชั้นเท่านั้นถึงจะใช่
อ่า
อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นตำลาวค่ะตำลาว
ตำลาวอ่ะ ที่นี่นะครับบอกเลยว่า น้ำปลาร้าหรือปลาแดกบานเฮ้าเนี่ยครับปลาร้าช็อกโกแลต
อ่า
มันมาจากไหน
เป็นสูตรค่ะเพราะว่าอย่างพิมพ์แต่งงานกับคนจีนบ้านสามีเนี่ยไม่ทานปลาร้าแต่เราชอบ
อืม
ปลาร้าทำยังไงให้เขากินกับเราได้ดีบางทีทำกับข้าวมาแล้วเขาก็แบบไม่กินเหม็นปลาร้า
อืม เหรอ เออ
โอ้เราลองดูแอบแอบว่าเออหาข้อมูลมาเพราะเราชอบทำกับข้าวเรียนรู้มาเลยลองค่ะโอ้เขากินอร่อยเขาบอกมันนัว
เอ
<laughs> ไม่ได้กิน
อ กินปลาร้าไม่ออก
เออไม่ออกค่ะโอเคเลิศ
กลายเป็น เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเรากินปลาร้าแล้วมันไม่ออกหรือว่ารู้สึกได้
พิม พิม กินปลาร้าพิมพ์ว่ามันใช่มันรสเนี้ยมันปลาร้าได้คือเรียกว่ามันอยู่ตรงกลางค่ะคนไม่กินก็จะเอ๊ะหน่อยนึงแต่ว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นน้ำปลาก็ได้เนาะเอ
เอ อ มันไม่ใช่ปลาร้าโด่งๆอ่ะแต่ว่าเป็น
มันไม่โด่งๆมันนวลๆใช่ใช่ค่ะ
ที่มันกลิ่นแบบ เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปลาร้าที่เนี่ยใช้ปลาร้าช็อกโกแลตทั้งหมด
ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากกิน ปลาร้าช็อกโกแลตที่แม่ช้อยนางรำพี่สติเสวนมนการันตีว่าอร่อยมากจนต้องให้ตาเปิดพิสดารเขาให้หลายเมนูแต่เมนูหนึ่งคือปลาร้าช็อกโกแลตเพราะพี่ติปกติก็ไม่ค่อยได้ทานปลาร้า
ไม่ทานปลาร้าใช่อาสติก็บอกใช่ค่ะ
โอ้มาถึงมาสั่งส้มตำปลาร้างง
เพราะว่า
เมื่อเขาว่าบอกว่าเขาสั่งส้มปลาร้า
ใช่ค่ะแล้วเขาอยากรู้เพราะว่าหลายหลายเสียงบอกว่าที่นี่ปลาร้าทานได้
ทำขายเป็นขวดไหม
ไม่ทำค่ะกลัวค่ะกลัวเขาไปซื้อทำเองแล้วไม่มาหาหนู <laughs> เมนูนี้เป็นตำหลวงพระบางค่ะเป็นหลวงพระบางแท้ๆเลย
ขวด เมนูนี้ หลวงพระบางก็จะเป็นเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ตัวมะละกอจะเป็นเคยไปหลวงพระบางแล้ว
เคยไปแล้วค่ะ
เคยไปกินแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้รสชาติเลย
อันนี้รสชาติหลวงพระบางอร่อยกว่าหลวงพระบางแท้ๆ <laughs> เพราะว่าที่หลวงพระบางเลยอ่ะส้มตำของคนลาวหลวงพระบางเขาจะติดหวานใช่ไหมคะหวาน
อันนี้มีน้ำปูไหม
มีน้ำปูค่ะมีกะปิด้วยค่ะ
อ้าวแม่เลยต้องมีน้ำปูน้ำปูก็คือน้ำปูนะฮะจริงๆก็ทางเหนือจะเยอะแล้วก็หลวงพระบางเขาเป็นภาคเหนือของประเทศสปป.
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ลาวเพราะนั้นเขามีน้ำปูแต่ไม่มีกะปิ
ใช่ ใส่กะปิด้วยนิดนึง
เอาเลยสิต้องใส่เพราะว่ามันต้องครบเครื่อง
เพราะคนไทยติดว่าตำหลวงพระบางต้องใส่กะปิจริงๆตำหลวงพระบางต้องเป็นน้ำปู ค่ะ
นี่แหละอันนี้ละฮะ
อันนี้คอหมูย่างร้านเรื่องราวค่ะคอหมูย่าง
นะเขาบอกว่าที่นี่อร่อย
ใช่แล้วก็อันนี้ค่ะจุดเด่นเด็ดสุดเลยยำแหนมข้าวพองอันเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะเราจะเคยกินกันเป็นยำแหนมข้าวทอดนะคะข้าวปั้นก้อนทอด
แมนเขา ข้าวเนี่ยข้าวทอดเอาไปคลุกกับน้ำแกงไอ้เครื่องพริกแกงที่เขา
พริกแกงพริกแกง
พริกแกงคลุกแล้วก็ใส่ไข่อะไรเงี้ยแล้วเอาไปทอด
คลุก แล้วก็ทอดอันนี้ไอ้อย่างนั้นอะ ปกติชอบอันนั้นชอบมากค่ะแต่พอเราใจดื่มใจดิ้งค่ะนั่งดื่มนานๆนั่งดื่มนานๆมันแฉะแฉะแย่ๆไม่อร่อยเอาเลยลองเอาใหม่สิไม่ปั่นก่อนทอดมันเลย ทอดเลยค่ะกินเหล้าถึงตีสาม
เหมือนลาบทอด
ใช่กินเหล้าถึงตีสามก็ยังกรอบอยู่ค่ะ
เหมือนลาบทอดถ้านึกภาพพอพี่พิมพ์พูดผมก็นึกถึงว่าสมัยก่อนเราไม่มีลาบทอดตอนเราไปอีสานบ้านเฮาเนี่ยมันมีลาบทอดหรอกตอนหลังพื้นพัฒนาคนกรุงเทพคนอะไรก็อยากจะกินแบบเนี่ยกับแก้มนู่นนี่นั่น
<laughs> อ่า บะหมี่จ้ะ ค่ะ ใช
ก็เลยมี่ลาบทอดขึ้นมาอันนี้เป็น
ใช่
แหนมคลุกทอดแต่เมนูที่นี่ชื่อว่า
อ่า ยำแหนมข้าวพองค่ะ
ยำแหนมข้าวพองแต่วิธีการหรือว่า
อ่า
ingredient ที่จะทำเนี่ยคล้ายๆก็เหมือนข้าวทอดแหนมสด
เหมือนกัน ใช่ใช่ค่ะ
พี่เรียกข้าวคลุกแหนมคลุกหรือข้าวทอดแหนมสด นี่ยัง
เรียกยำแหนมข้าวพองเลยค่ะยำแหนม
ไม่ใช่หมายถึงว่าทั่วไปถ้าเกิดเราไม่ได้ทอด
ยำแหนมสดค่ะถ้าเกิดที่ร้านใช่ยำแหนมสดใช่
อ๋อยำแหนมสด เนี่ย มันมีภาษาที่จะเรียกเมนูนี้เยอะมากบางคนเรียกแหนมคลุก
ใช่ใช่ใช่ แหนมคลุก
บางคนเรียกข้าวทอดแหนมสด
อ่า
บางคนเรียกยำแหนมสด
อ่า
มันก็เลยแตกต่างกันไปแล้วแต่ร้านแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงเมนูนี้
สามเหม็นค่ะผัดวุ้นเส้นกุ้งสามเหม็น
อันนี้นครนายกคุณย่า
ใช่อันนี้เด็ดมาก
เหม็นมีเหม็นอะไรมั้งฮะ
เรียกว่า มีเหม็นสตอค่ะ มีเหม็นสตอมีเหม็น
สตอชะอม
ค่ะกระเทียมโทนดองค่ะ แล้วก็ชะอมค่ะ
เลิศเมนูนี้เป็นเมนูนิยมของคนกรุงเทพเขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ขายดีเขาบอกบางทีสั่ง 4-5 จานเลยเหรอ
ใช่ใช่ลูกค้าบางท่าน5 กล่องอะค่ะกลับบ้าน
โอเค
เวลาปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ แล้วเวลากินส้มตำเนี่ยนะครับเราต้องมีแบบแคบหมูกากหมูแต่ที่นี่มี
มีหมูทอดหน้าโรงเรียนค่ะ
คืออะไรอะหน้าโรงเรียน
อัน สมัยเราเด็กๆนะคะพี่สมเกียรติหน้าโรงเรียนจะมีหมูปิ้งขายแล้วก็หมูทอดโง่ๆไก่เสียบไม้โง่ๆนั่นแหละค่ะหมูทอดหน้าโรงเรียน
แมน อ่า อ่า อ๋อเหรอ
ให้มันง่ายค่ะ
โอ
ง่ายๆให้มันกลับไปถึงวัยเก่าเราที่ว่ากินส้มตำกับหมูทอดไก่ทอดนี่ประมาณนั้นค่ะเอาง่ายๆกินง่าย
้ กับ โอ้ย นี่ทั้งทุกอย่างเนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งของอาหารอีสานแต่จริงๆในร้านเนี่ยยังมีอีกเยอะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีกี่เมนูอ่ะ
เมื่อกี้น้องผู้จัดการบอกว่าพี่สมเกียรติแอบตัดออกเยอะเลยเพราะเมนูแนะนำมีประมาณ200เมนู
ใช่เพราะว่ามันเยอะไปแล้ว โอ้นั่นอ่ะเพราะว่าไม่ใช่สมเกียรติแอบตัดหรอกพี่เอกอ่ะโปรดิวเซอร์เขาแอบตัดเขาบอกอันนี้ต้องเหรออันนี้ต้องเหรออันนี้ต้องเหรอ
<laughs>
เราก็บอกมันต้องหมดเลยอ่ะแล้วมันต้องมากกว่านี้ด้วยนะแต่เราเกรงใจพี่เอกเขาไงเกรงใจรายการเดี๋ยวนี่
มันต้องหมดเลย ใช่ ใช่ <laughs> ยาว
เป็นซีรีส์เลย ไม่จบ
<laughs> ไม่จบใช่
8 ตอนก็เลยขออนุญาตตัดเหลือแค่นี้อ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คราวนั้นขออนุญาตมากินก่อนเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ผมควรจะเริ่มจากส้มตำหรือเริ่มจากอะไรดีพี่หรือเริ่มจากข้าวพองเริ่มอะไรดี
เริ่มจากยำแหนมข้าวพองก่อนเลยใช่ค่ะ
ยำแหนมข้าวพองเลย เขาบอกมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมากินที่8 จานเลยเหรอฮะ 9 จาน
ใช่ค่ะ 9 จาน
เหรอโอ้ยมันจะเป็นแต่แซ่บเนาะ ยำแหนมข้าวพอง
ยำแหนมข้าวพองค่ะใบชะพูค่ะใบชะพูปลูกเอง
หรือว่าโอ้ใบชะพูต้องกินเลยนะคะ
ใบชะพูปลูกเองด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ออร์แกนิกเลยนะ
เพราะว่ามันแพงค่ะซื้อเขาแพง
ที่ คนเรารวยก็อย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่บอกว่าผักอะก็ปลูกคุณแม่ก็ปลูกเองด้วย
ใช่ค่ะมันมีที่แปลงหนึ่งข้างบ้าน
ใบแมงลักใบอะไรต่อไม่อะไรปลูกเองปลูกได้
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆปลูกไม่พอหรอกเพราะร้านเขาขายดีร้านเขาใหญ่มันนะคุณแม่ต้องแบบ
<laughs> ต้องมี
เอาแปลงใหญ่กว่านี้
ต้องมีเสริมมีซื้อเสริมบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพอนะคะแต่ละวันใช่
ใช่ แล้วก็มาล้างดีเนาะ เห็นน้ำตาลผู้จัดการร้านบอกว่าล้างโอ้โหคุณพิมพ์เขากำชับ่มากเรื่องผักสะอาดเนี่ย
ใช ใช่ใช่เพราะว่าเรากินผักใช่
เพราะเรากินยังไงลูกค้าต้องกินอย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ผักเขาสะอาดมากอันนี้
อืม
ไม่เคยกินเลยเอาไปอร่อยกรอบอร่อย
กรอบ
กับแกล้มนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาหารก็กินได้นะไม่ต้องกับแกล้มก็ได้เพราะว่ารสชาติเนี่ย มันคือแหนมคลุกนั่นแหละแต่เขาเอาไปทอด
ใช่ ใช่ค่ะมันก็จะได้อีก
เพราะนั้น
texture หนึ่งกรอบ
ต้อง ทอดดีด้วยเพราะบางคนนะ ชอบเอาหนอนแดงอ่ะ
แข็ง อ่า
เอามาทอดเป็นสุกเลย
ใช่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 
อย่างนี้ที่นี่ไม่ใช่แหนมแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มันกรอบไปด้วยอะไรดี อะไรดีครับ
เป็นนี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราข้าม
อีสานกลางอีสานกลางอีสานกลาง
เดี๋ยวเราข้ามไปอีสานแล้วเราจะไม่กลับมาหาเขาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจัดภาคกลางก่อนเนาะ
ภาคกลางไปก่อนเลยค่ะ
แหนม ดูซิ
ยำแหนมข้าวพองค่ะ
ยำแหนมข้าวพองเนี่ยภาคกลางก็ได้ภาคอีสานก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราถือว่าเป็นอาหารแบบฟิวชั่นอ่ะเพราะพี่พิมพ์เอาไปทอดไปอะไรทำให้เกิดเมนูแบบชนิดใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวคนดูรายการก็เดี๋ยวเจ้าของร้านอื่นเขาไปทำบ้างนะเนี่ย
<laughs> มีค่ะก็ออกรายการของเชฟเป้กุ๊กขี้เมาแล้วตอนนั้นเป็นการแชร์สูตรกันก็ให้แบบเหมือนสร้างอาชีพไปเคยเผยแพร่
ใช่ไหม อ๋อ ผัดสามเหม็นครับ รสชาติเนี่ย มันกลมกล่อมมันแบบไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เค็มไม่หวานไม่อะไร
มันนวลนวลใช่ไหม
นวล กินเล่นได้เลย
ใช่ค่ะกินเล่นเลย
กินเล่นเลยเป็นเมนูที่กินเล่นได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะไปต่อเลยดี
ไปต่อกันที่อันนี้จืดๆไปแล้วเนาะค่ะเอาเผ็ดอันนี้ต้องทานคู่กับส้มตำคอหมูย่างไหมคะ
ภาคกลางหมดแล้ว คอหมูย่างอ่ะ
คอหมูย่าง
ตอนแรกจะไม่เอาแล้วบอกว่ามันเยอะ ก็เลยบอกพี่เอกว่าผู้จัดการเขาแนะนำว่าที่นี่คอหมูย่างอร่อย
อืม คอหมูย่างใช่คอหมูย่างขาย วันละ20 กิโล
เห็นไหม
ค่ะ
โอ้โห มันจะไม่สั่งได้ไงก็เลยบอกพี่เขาไปว่าขอเถอะ ขอมาแต่จริงๆก็เป็นคนอยากชอบอาหารแซ่บๆ
คือคอหมูย่างค่ะด้วยความที่พิมพ์ชอบทำกับข้าวพิมพ์ก่อนหน้านี้อยากเปิดร้านอาหารจีนก็เลยไปเรียนทำอาหารที่ฮ่องกง ค่ะอันนี้ก็คอหมูย่างก็เป็นสูตรหมักที่เอาผสมผสานที่เขาทำหมูชาชูอะค่ะหมูแดงชาชูที่นู่น
อร่อย
มา adapt มาดัดแปลงเป็นสูตรหมักคอหมูย่าง
นุ่มนวล
อ่า
รสชาติดีไม่ต้องน้ำจิ้มก็ได้ไม่ต้องแจ่วก็ได้นะเนี่ยกินเล่นๆเลยสบายมากเลย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เด็กๆทานได้เลย ใช่
แล้วดี ต้มตำดีไหมฮะ
ต้มตำดีกว่าตำหลวงพระบางก่อนไหมคะ
ตำหลวงพระบางก่อนดีกว่าเพราะว่า มัน ร้านที่ขายตำหลวงพระบางเนี่ยมีไม่เยอะ ที่จะตำหลวงพระบางแบบรสชาติแท้ๆเลยเนี่ยน้อยส่วนใหญ่เนี่ยบางร้านก็ทำไปงั้นแหละนี่เนี่ยมันเส้นใหญ่ไหม
อ่า
ตำหลวงพระบางเนาะ
ใช่
ต้องกินกัน
ซึ่งหลายๆร้านอย่างที่พิมพ์บอกใส่แต่กะปิเนาะค่ะมันต้องมีกลิ่น
กินแล้วมันไม่ใช่เพราะเราเนี่ยไปหลวงพระบางมา5
มัน
ครั้ง
ค่ะ
เราก็ไปเดินตลาดมืดแล้วก็มีตำหลวงพระบางเจ้านู้นเจ้านี้เขาก็พาไปกิน
ค่ะ
เราก็จำรสชาติได้พอมาถึงกรุงเทพปุ๊บเราก็ไปร้านที่ขายบ้างบางร้านมันไม่ใช่อ่ะ
ต้องน้ำปูต้องใส่น้ำปู
โอ้เนี่ย แซ่บ ผักก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช้คอส
ผักคอสนะไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ เราทานยังไงเราให้ลูกค้าทานอย่างนั้นด้วยค่ะ
ผักคอสแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้จะเป็นผักชีลาวเอ๊ะผักชีลาวเนาะ
อ่า ผักชีลาว ใช่ค่ะผักชีลาวค่ะ
หอมเป็นน้ำผักชีฝรั่ง
อันนั้นหอมเปรย์ผักชีฝรั่งค่ะไปเรื่อย
อร่อย
ผักชีลาวนี่ปลูกเองแท้ๆปลูกไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ
เนาะ
ใช่เพราะว่ายิ่งตัดยิ่งแตก
เนาะ
ค่ะจะมีแต่ว่ามีฤดูหนึ่งที่เหมือนกับออกน้อย
ดูดิใจยังจะไปหลงพระบางต่อดูดิ
<laughs>
แซ่บแซ่บอร่อยจริงๆสูตรเนี้ยหลวงพระบางไม่อยากจะบอกหลวงพระบางสู้ไม่ได้ แต่ว่าแล้วลิ้นใครลิ้นมันนะเราไม่ว่านะ
ใช่ใช่แล้วก็เอามาประยุกต์ใส่ของไทยนิดนึงค่ะ
พี่น้องเฮาพี่น้องคนลาวก็อาจจะแบบ ตรงมองหลวงพระบางแซ่บก็ได้บ่เป็นหยังไม่ว่ากันแต่เราชอบแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ตำลาว
ตำลาวค่ะ
โอ้นี่น้ำปลาร้าอร่อยมากเลยอะตายแล้วน้ำปลาร้าดูแบบ รู้เลยว่าเป็นปลาร้าแต่ว่าไม่มีกลิ่นที่แรงแต่รสชาติมันได้อะ
ใช่ ใช่
แต่รสชาติที่กินไปเนี่ยมันคือปลาร้าแต่ว่ามันไม่แรงอะ อย่างที่บอก หลอกครอบครัวสามี ว่าเป็นน้ำปลา ให้เทคนิคดีจริงๆเลย นี่ส้มตำลาวนะฮะ
ค่ะ
แซ่บอีหลี อร่อยมาก นี่ตำมาชั่วโมงนึงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไม่คลายเครื่องเลยอ่ะ
ใช่ยังบอกว่าอุ้ยกลัวเซ็งเซ็งบ่เนาะ
ไม่คลายเครื่องเลยทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุกอย่างรสจัดค่ะรสเราจัดแล้วก็มะละกอคือ มะละกอเราสดทุกวันนะคะเราไม่ได้สับ
มะละกอนี่กัดกรอบกรุบกรุบกรุบรสชาติไม่มีคลายเครื่องเลยนะฮะชั่วโมงนึงเนี่ยถ้าเป็นร้านบางร้านอ่ะไม่ได้ว่าทุกร้านหรอกบางร้านที่เขาไม่รู้จักเทคนิคการทำเนี่ยโอ้ยกินไม่ได้ต้องสั่งใหม่คือถ้าผมอ่ะผมเป็นคนส้มตำ lover ผมกินส้มตำวันละ 3-4 จานกินทุกมื้อ
ใช่
กินทุกมื้อถ้าไปอุดรไปหนองบัวนะ กินส้มตำอย่างเดียวเลย แล้วแต่ก็มีกับข้าวอื่นแต่เราก็มักส้มตำหลายแมน
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นตำแล้วรอเราไปทำนู่นทำนี่กลับมาเราบอกตำใหม่
มันเซ็งไม่งั้นต้องเซ็งมันต้อง
ตำใหม่ตำใหม่เลย
ใช่ค่ะอันนี้เทคนิคมาตั้งแต่ตอนสับแล้วค่ะลูกค้าว่าทำไมสับเส้นใหญ่แต่ว่ามันถ้าเกิดจะทานส้มตำให้อร่อยต้องประมาณนี้
นี้ต้องประมาณนี้จะเป็นเส้นน้อยเส้นไหน
มันก็
ขูดก็ไม่ต้อง
ขูดไม่ได้ต้องสับ
ไม่ได้สับเล็กก็ไม่ได้ละเอียดจนไปกินอะไรไม่รู้ต้องสับขนาดนี้
ต้องประมาณนี้
ถ้าอุดรหนองบัวเนี่ยรุ่นนี้เลยนี่สิ่งที่ผมชอบมาก ก็คือหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนี่มันมักหลายชอบมากๆจริงๆแล้วหากินยากมากไปตลาดก็ไม่มี หายากอ่ะแล้วก็ตลาดที่เขาห่อใบตองบางร้านก็
อันมันมีกลิ่นใบตองนะคะพิมไม่ค่อยชอบ
บางร้านก็ ซื้อมาแล้วก็ทิ้ง
ประสบการณ์เดียวกันเลยต้องมาทำกินเอง
เลยข้าวเหนียวมานะ ไม่เป็นไรยังไม่ต้องกินแต่กินหลังจากนี้
<laughs>
หน่อไม้หอม เพราะหน่อไม้เนี่ยอ่อน
อ่อน
นะฮะแล้วตัวเครื่องหมักที่ทำเป็นหมกเนี่ยเครื่องต่างๆที่ใส่เขาเรียกสมุนไพรไหม
สมุนไพรใช่
แล้วเป็นหมก สุดยอด เป็นของโปรดที่หากินยากที่อร่อยอ่ะ
ขอบคุณ
บางทีก็รถเข็นบางทีเราเห็นเราก็อยากแต่บางคันซื้อไปก็กินไม่ได้
มันไม่หายอยากด้วยค่ะพอกินอย่างนั้นแล้วโอ้ย
แล้วหน่อไม้ก็โอ้ อันนี้แกงอ่อม
อ่อมใช่ค่ะอ่อมใช่จ้ะ
อ่อมหมู อ่อมหมูใส่กับบัก
บัตเตอร์นัทบักอึ
เขาเรียกอันนี้พื้นห้องฟักทองฝรั่งเนี่ย
ทองฝรั่ง
ภาษาบ้านเขาภาษาเราเรียก
ฟักทองฝรั่งบักอึ
บักเออ ไม่ผมมาอยู่อีสานประมาณ เด็กๆอะฮะพอโตแล้ว8-9 ขวบก็ย้ายมากรุงเทพแล้วไงแต่ว่า
อ๋อ
คนเลี้ยงอะแม่เขาหิ้วมาจากหนองบัวลำพูเพราะนั้นเขายัดปลาแดกให้กินตั้งแต่ตอนอายุ 7-8 ขวบ
<laughs>
ตั้งแต่เกิดอะก็โดนยัดไปเรื่อยๆจนมีความเคยชินแล้วก็พูดกับเขาเป็นภาษาอีสาน
อ๋ออันนี้แม่ก็ไม่พูดไงคะพอแม่ต้องมาอยู่กรุงเทพแม่ก็ไม่พูด
แม่ ก็ดีแล้ว
เท่ากับปีหนึ่งกลับบ้านไป2 เดือนได้ฟังแค่นั้น
อันนี้แกงอ่อมหมู มะอึก
บักอึ
เนี่ยมะอึกบางทียังไม่รู้จักเลยนะ
บักอึค่ะ อันนี้แกงอ่อมอีสานเรา ถ้าเกิดถ่ายจะเห็นว่าไม่มีน้ำใช่ไหมคะอ่อมอีสานเนี่ยค่ะจริงๆแล้วจะขลุกขลิกอ่อม
แมน
บางร้านไปถึงน้ำจ้ง
น้ำโจ๊กเลยอ่ะบะแมนต้องน้ำขลุกขลิก
ค่ะ
รสชาติดีครับเป็นแบบอีสานบ้านเฮาเป็นแบบอีสานพี่คือบอกว่าคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่มากินนะอันเนี้ยกินได้เลยเราเป็นรสชาติอีสานแท้แต่รสชาติอีสานที่เรากินได้
อ่า อ่า
นะบางคนแบบโอ๊ยกลัวจะกินไม่ได้โอ้ยโหอร่อย
อ่าแกงเห็ดแกงเห็ด
นี่เห็ด 8 อย่างเลยแกงเห็ด
ใช่ค่ะเมื่อก่อน9 อย่างนะคะ
เอาแล้วหายไปไหนเห็ดหนึ่งอ่ะ
อืม
มันหนีไปเที่ยวเหรอ
<laughs> มันหายากเกินค่ะ
ไอ้อย่างอ่ะ
เก็บไม่ได้ด้วยค่ะ
เห็ดอย่างเห็ดเพาะ
เห็ดนางไม่ใช่ค่ะเห็ดนางรมภูฐานค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะวันไหนมีก็ใส่ให้9 อย่างวันไหนไม่มีก็8 อย่าง
ก็8 อย่าง
ใช่
แกงเห็ด8 ถึง 9 อย่างครับ วันนี้จะหยิบผักกิน เห็นผักแล้วน่ากินมาก อร่อยอ่ะ
พอใช้ได้เนาะค่ะ
โอ้ มือมันคืออร่อยเลยแหละเดี๋ยวหมูนี่จะไปกินส้มตำตอนท้ายให้พี่ฝากร้านก่อนพี่พิมร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรยังไงขายอะไรเบอร์โทรส่งเบอร์ศัพท์เชิญนะครับ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะร้านเรื่องราวนะคะเปิดตั้งแต่เวลา 11:30 นค่ะถึง 4 ทุ่มนะคะการเดินทางมาง่ายมากค่ะใช้ทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราอาจณรงค์ขาออกนะคะลงที่ด่านจตุโชติลงทางด่วนเสร็จแล้วประมาณ200 เมตรถึงร้านเลยนะคะที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารอีสานค่ะมีแล้วก็เครื่องดื่มทุกชนิดอยากจัดเลี้ยงหรือว่าพาเพื่อนมาทานมีทุกอย่างจริงๆเครื่องดื่ม ทุกสาย
จะกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
<laughs> ทุกสายเลยค่ะเพื่อนสายไหนที่ร้านเรามีให้บริการหมด
ปิดกี่โมงนะ
ปิด4 ทุ่มค่ะ
เอาวันนี้ขออยู่ถึง4 ทุ่ม
ได้เลย
ถึง5 ทุ่มได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ <laughs> กำลังดี4 ทุ่มกำลังดี <laughs> มีดนตรีสดทุกวันนะคะตั้งแต่6 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะสามารถจองโต๊ะได้โดยโทรเข้ามาที่ร้านโดยตรงเลยนะคะแนะนำให้จองนะคะสำหรับมื้อเย็นเบอร์โทรค่ะ 0889955462 ค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
อีกครั้งครับอีกเบอร์อีกครั้ง
เบอร์โทร 0889955462 ค่ะ
ส้มตำเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะส้มตำมีทั้ง สัก20 อย่างได้ไหม
ใช่ค่ะส้มตำเยอะค่ะ
ตำข้าวโพดก็น่ากิน
โอ้ตำข้าวโพด
ตำโคราชก็น่ากินตำข้าวโพดหมูสับโอ้เยอะเยอะมากส้มตำเขาทำเยอะมากแล้วส้มตำอร่อยมากด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ส้มตำลาวใส่หมูทอดหน้าโรงเรียน
หมูหน้าโรงเรียน อันนี้เหมาะค่ะอันนี้เหมาะ หิวแล้ว <laughs> เห็นพี่สมเกียรติกินหิวด้วย
ครับ อันนี้ขอบคุณพี่พิมครับ
ขอบคุณพี่สมเกียรติค่ะ
กินไปด้วยเพราะ มันอร่อยมาก